วันที่ 6 ธันวาคม 2566 นายสัมพันธ์ ดืนศิริรัตน์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานี และเจ้าหน้าที่ชลประทาน ร่วมต้อนรับ นายอนุชา นาคาศัย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่ตรวจติดตาม การดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยถ้ำแข้ และแผนพัฒนาอ่างเก็บน้ำห้วยถ้ำแข้ โดยมีนายชูวิทย์ พิทักษ์พรพันลบ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับ ณ อ่างเก็บน้ำห้วยถ้ำแข้ ตำบลคำเจริญ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี โอกาสนี้ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมปล่อยพันธุ์ปลาเพื่อเพิ่มผลผลิตทรัพยากรสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ ให้คงความอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งอาหารโปรตีนของประชาชน และเป็นแหล่งประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยถ้ำแข้เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2529 ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของโครงการชลประทานอุบลราชธานี ปัจจุบัน อ่างเก็บน้ำห้วยถ้ำแข้ก่อสร้างมาเป็นระยะเวลานาน ก่อให้เกิดตะกอนเป็นจำนวนมาก อีกทั้งมีการขยายตัวของชุมชนที่อยู่อาศัยและพื้นที่เกษตรกรรมที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้ปริมาณน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค และการเกษตรไม่เพียงพอต่อความต้องการของราษฎรในพื้นที่ที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำประจำทุกปี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพอ่างเก็บน้ำ กรมชลประทานจึงได้มีแผนงานปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บกักน้ำ โดยการขุดปริมาณดิน 1 ล้านลูกบาศก์เมตร พร้อมอาคารประกอบในปีพ.ศ. 2566 ปรับปรุงอาคารระบายน้ำล้น เพิ่มระดับเก็บกักน้ำ ปรับปรุงถนนลาดยาง และปรับปรุงภูมิทัศน์ พร้อมอาคารประกอบ ทั้งนี้เมื่อแผนงานปรับปรุงแล้วเสร็จ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับสามารถเพิ่มปริมาณน้ำเก็บกักจากเดิม 13.7 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็น 17.5 ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถสนับสนุนแหล่งน้ำ สถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า 2 แห่ง พื้นที่ชลประทาน 2,250 ไร่ และเป็นแหล่งน้ำต้นทุน เพื่อเพิ่มศักยภาพในการผลิตประปา เพื่ออุปโภคบริโภค แก่ราษฎร สนับสนุนพื้นที่เพาะปลูกฤดูฝนประมาณ 11,614 ไร่ อีกทั้งยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดของชุมชน รวมถึงเป็นแหล่งกักเก็บเพื่อชะลอน้ำที่จะส่งผลกระทบด้านท้ายที่เกิดจากอุทกภัย
โอเค เอานะพวกเราเทร่วมกัน
จะไปตอนไหนเนี่ย
ตรงท่อเบี่ยงนิดนึงครับ เดี๋ยวจะได้เห็นตรงปลายครับ
ตรงปลาย
ตรง
หนึ่ง ไปนะครับ ไปนะครับ
ค่านิยมสั่งสมปัญญา เพิ่มความงามสง่าให้กับชาวชลประทานดินฟ้าอากาศโลกรวนแปรปัญหาน้ำต้องแก้ด้วยความมุ่งมั่น รวมพลังชาวกรมชลเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น กรมชลประทานเพื่อประชาชน